เอาละครับ ก็อยู่กับผมช่องกีวัฒน์นะครับ วันนี้ก็จะมา เล่นเกม Minecraft นะครับ ชื่อตอนว่าแบ็กแมนนะครับ ก็คลิปอาจจะมีวัวด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าวัวจากไหนนะครับ ก็ เป็นคลิปชื่อว่าแบ็ค แมนนะครับ โอเคไหมครับ สำหรับ อาจจะมีคลิปอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ อาจจะคลิปสั้นๆอาจจะกระชับแค่นิดเดียวนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ อย่าอย่าลืม กดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่ง คลิป ของผมด้วยครับก็ มันจะได้เป็น ถ้ากดแล้ว ก็มันจะได้เด้งหาทุกท่านนะครับ ได้มีสาระนะครับ สำหรับ